สวัสดีครับนะครับก็เจออาจารย์ณัฐนะครับสำหรับครั้งนี้ก็มาเฉลยนะครับแนวข้อสอบเข้าม.4 นะครับของเรียนมหิดลกับกำเนิดวิทย์นะครับแล้วก็จุฬาภรณ์กับวมวนะครับนะข้อนี้น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของสมการที่ปนเกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับอ่ะมาดูนะครับ ผลคูณของคำตอบของสมการนี้นะครับเขียนได้ในรูปของ m ส่วน n นะครับโดยที่หอรมของ m และ n เท่ากัน1นะครับแล้วก็ m น้อยกว่า n ถามว่าผลต่างของ m และ n อ่ะตรงกับข้อใดต่อไปนี้นะครับตรงกับข้อใดต่อไปนี้อ่ะ โอเค บ่อยครั้งที่โจทย์สไตล์นี้ชอบออกนะครับนะก็ที่เอาเรื่องของกลหรือรูทอ่ะนะครับมาปนกับเรื่องของสมการนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับเราจะต้องนะครับใช้วิธีการจัดรูปเพื่อกำจัดรากที่3นะครับนะซึ่งแน่นอนคงไม่ยกกำลัง3แน่ๆอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นข้อนี้เนี่ยเราจะใช้สมบัติอยู่2ข้อ นะครับข้อที่1ก็คือนะครับ รากที่ n ของ a กำลัง m แบบนี้นะครับนะ รากที่ m นะครับรากที่ n ของ a กำลัง m นะครับสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือรากที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง m นะครับ2ก็คือ รากที่ n ของ a คูณ b นะครับ นะเราสามารถแยกเป็นรากที่ n ของ a คูณรากที่ n ของ b นะครับ นะเราจะใช้สมบัติเบื้องต้นเนี่ยครับ2ข้อ นะครับนะเราใช้สมบัติ2ข้ออ่ะ โอเคนะครับ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับทีนี้ใช้ยังไงมาดูนะครับเริ่มจากตัวนี้ นะครับตามสมบัติของเราเราก็จะได้ นะครับรากที่3นะครับของ x บวก1เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง2นะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นรากที่3ของ x ลบ1นะครับ ยกกำลัง3โทษทียกกำลัง2นะครับเท่ากับ5ส่วน2อ่ะ เราทราบดี นะครับว่า x กำลัง2ลบ1มันแยกได้ x ลบ1นะครับคูณ x บวก1เนาะนะครับเพราะเราก็แยกได้เป็นรากที่3ของ x บวก1คูณรากที่3ของ x ลบ1 โอเคนะครับนะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเราสังเกตมันจะมีรากที่3ของ x บวก1แล้วก็รากที่3ของ x ลบ1เพราะฉะนั้นอาจารย์ณัฐจะให้ก้อนนี้นะครับเป็น a ก้อนนี้เป็น b ก้อนนี้ก็คือหมายความว่านะครับรากที่3ของ x บวก1อาจารย์ณัฐให้เป็น a นะครับรากที่3ของ x ลบ1ให้เป็น b นะครับเราก็จะได้ a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับเท่ากับ5ส่วน2นะครับ ab เสร็จแล้วเราก็แก้สมการครับก็ย้าย2มาคูณ จะได้ 2a กำลัง2บวก 2b กำลัง2เท่ากับ 5ab นะครับเราก็ย้ายข้างเพื่อแยกตัวประกอบนะครับ นะได้ 2a กำลัง2ลบ 5ab บวก 2b กำลัง2เท่ากับ0เราก็ทำการแยกตัวประกอบออกมานะครับซึ่งทักษะตรงนี้ก็นะครับก็น่าจะได้กันอยู่แล้วเนาะนะครับจะเป็น 2a ลบ b กับ 2a ลบ 2b มีค่าเป็น 0 นั่นเองนะครับมีค่าเป็น 0แสดงว่าเราก็จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0นะครับจะได้ 2a ลบ b เท่ากับ0แสดงว่า 2a เท่ากับ b หรือนะครับ หรือ a ลบ 2b เท่ากับ0ก็ a เท่ากับ 2b โอเคนะ ดังนั้นจากประเด็นตรงนี้นะครับผม อาจารย์ณัฐเอามาคิดตรงนี้ก่อนหนึ่งก่อน จาก 2a นะครับเท่ากับ b เนื่องจาก a เป็นรากที่3 b เป็นรากที่3เพราะเราก็ยกกำลัง3ให้มันจะได้เป็น 8a กำลัง3เท่ากับ b กำลัง3นะครับดังนั้นรากที่3ยกกำลัง3รากก็หายไปจะได้8คูณx บวก1เท่ากับ b กำลัง3ก็ได้ x ลบ1นะครับตรงนี้จะได้ 8x บวก8เท่ากับ x ลบ1ย้ายไปย้ายมานะครับจะได้ x เท่ากับลบ9ส่วนนะครับส่วน7นะ โอเคนะครับ ส่วนกรณีที่2ก็คือกรณีนี้นะครับ a เท่ากับ 2b ก็ยกกำลัง3ทั้งสองข้าง จะได้ a กำลัง3เท่ากับ 8b กำลัง3นะครับก็แทนค่า a กำลัง3ก็ได้ x บวก1นะครับ นะ8คูณ b กำลัง3ก็8คูณเล็บ x ลบ1นะครับ ย้ายไปย้ายมานะครับเราจะได้ x เท่ากับ นะ9ส่วน7ซึ่งค่า x เนี่ยเอาไปตรวจสอบนะครับของสมการและอาจารย์ณัฐตรวจสอบเรียบร้อยก็เป็นจริงทั้งคู่นะครับเป็นจริงทั้งคู่นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ ทีนี้โจทย์ถามหาโจทย์บอกว่าผลคูณ นะครับ นะครับดังนั้น m ส่วน n เนี่ยจะเท่ากับผลคูณของรากคำตอบก็คือได้เป็นลบ9ส่วน7นะครับคูณ9ส่วน7ก็จะได้เป็นลบ81ส่วน49แต่ว่าด้วยเงื่อนไขเขาบอกว่านะครับ m น้อยกว่า n m น้อยกว่า n นะครับนะ ก็แสดงว่านะครับ m เนี่ยต้องเป็นอะไรครับ ลบนะครับ81นะ n ต้องเป็น49ถูกไหมครับ นะ m ต้องเป็นลบ81นะครับนะก็ n ต้องเป็น49นั่นเอง นะครับทีนี้เขาถามหาผลต่างนิยามผลต่างก็คือมากลบด้วยน้อยนะครับก็คือ n ลบด้วย m ก็เป็น49ลบด้วยลบ81นะครับก็เป็น49บวก81ข้อนี้ก็ตอบ130นั่นเองนะครับนะ โอเคข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวที่ข้อสอบนะครับมักจะเอาสไตล์นี้นะครับเอาสมการปนกับเรื่องรูทนะครับนะหรือเรื่องกลเนี่ยมาออกบ่อยๆเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวอยู่ก็ดูเป็นแนวทางนะครับนะดูเป็นแนวทางว่าเจอนะครับสมการในรูปของกลจะต้องทำยังไงก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการจัดรูปนะครับนะแล้วก็วิเคราะห์คำตอบออกมาโอเคนะครับนะดังนั้นก็สำหรับข้อนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวเจออาจารย์ณัฐในข้อนะครับต่อไปสวัสดีครับ